ต้องมารอพี่
ใช่เหมือนเดิมนะคะ ซึ่งก็จะมีศิลปินค่ะ ตูมตามกันห้าโนจูเนียร์เซนคือเยอะมากจริงๆนะคะ
อ้า
วันนี้เดี๋ยวได้ดูกันเต็มอิ่มกันเลยนะคะก็ไม่ว่าจะเป็นตูมตามนะคะมาตูมนี่
ค่ะ พี่เจอไหมพ่อตูมหนู
นี่น้องกันคนแรกเลยนะคะโชคดีที่ได้สัมภาษณ์เพราะว่า
ตูมตามหนู พี่สัมภาษณ์น้องกันคนคนแรกเหรอคะ
ใช่คนแรกเออ
เออเออ
โอ้ยไม่รู้อย่างนี่แหละทั้งหมดทั้งมวลมีน้องกันเดียวด้วยฮะ
แต่ว่าอะไรก็ที่แน่ๆนะไม่เจอน้องกันนาน
ใช่
อยากดูน้องกันที่สุด
น้อง GUN Napat นะคะ
นะฮะ
ก็เรื่องความรักเห็นบอกว่าช่วงนี้น้องฉัตรไปทำบุญกับมิกอะไรอย่างงี้อ๋อการหล่อนี่เขามีอย่างงี้ด้วยนะเดอะสตาร์เก้า
เออ
ก้าวไปข้างหน้าอย่างงี้เออนะคะน้องกัน
เลิ ศ มีตัวเต็งมีตัวคนหล่อๆไหมพี่
จริงก็มีมันมีแบบ Fast Track ด้วยที่เขาวันวันเดอร์แลนด์อ่ะโอ้โหหลายคนหน้าตาดีนะคะ
อืม อืม
ค่ะก็เดี๋ยวไปดูเลยดีกว่าสำหรับการ
ค่ะ
สมัครนะคะเดอะสตาร์เก้า
ปีนี้
เผลอแป๊บเดียว เค พี เอ็น ยังไม่ไปเลยเธอโอ้ถ่ายพี่ฮั่นนี้
เดอะสตาร์เก้ารับสมัครแล้ว
ใช่นะคะแต่เมื่อวานพี่โดมกับแกงส้มไม่ได้ไปนะคะก็ติดภารกิจพี่โดมมีคอนเสิร์ตนะคะแกงส้มถ่ายละครอยู่บ่วงรักเมื่อวานกลับมาประมาณสี่ทุ่มนะคะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อือฮึ
มามาที่บ้านเห็นรถกองถ่ายวิ่งไปถามเลย
ใช่ เพราะว่าคือหนูกลับมาสองทุ่มพี่แจ๊คหนูยังเจอหนูแบบว่า
อ๋อ ค่ะ
เอ๊ะหม้อหม้อแกงส้มมาไหมพี่
ไม่ได้มา
เพราะว่าเหมือนที่บ้านอ่ะ
มีพี่โดมเนี่ยแหละค่ะก็จริงๆวันนี้ก็เปิดรับสมัครวันที่สองนะคะ
อ้า ว
ก็ที่ตึกแกรมมี่ด้านล่างล็อบบี้คนเยอะมากนะคะ
นี่ไงน้องกันน้องตุ้มตาม
ก็ สามสี่ พันคนได้ค่ะ
ค่ะ
ก็มีเห็นบอกว่าไปคนไปต่อคิวอ่ะตั้งแต่ประมาณ
อือฮึ
เที่ยงคืนตีหนึ่งอ่ะของอีกวันหนึ่งนะ
อืม
แล้วก็รอกันยาวเหยียดกันเลยนะคะก็ตามล่าหาฝันค่ะ
อือฮึ อืม
เพราะว่าอย่างตุ้มตามอย่างน้องกันเนี่ยก็มานั่งเคยใช้ชีวิตมานั่งต่อคิวกันเนี้ยแหละค่ะ
อืม
กว่าจะมีฝันกว่าจะเป็นได้เป็นเดอะสตาร์นะคะ เมื่อวานก็ไปทั้งหมดเก้าคนด้วยกัน
ค่ะ
มีน้อง GUN Napat ด้วยนะคะ
ติดเบอร์ให้ด้ว
จริงฟินกันไปวันนี้นะคะ
ยอ่ะ เอ
ใครไปสมัครก็จะมีพี่รุจเดอะสตาร์นะคะแล้วก็หนึ่งทริปเออนะคะ
อ ค่ะ โอ้ ย เลือกไม่ถูกเลยอะถ้าหนูเป็นแฟนคลับอะ
ก็ไม่รู้ว่าจะให้ไปเอออยากให้ไปไหนก็ลองส่ง เอส เอ็ม มาบอกละกัน
ซาวเสียงซาวเสียงแล้วกันอยากให้ไปเหนือ
จริง เชียงใหม่ก็จะมี่แคนแกงส้มนะคะ
เชียงใหม อีสาน
อีสานขอนแก่นก็มีฤทธิ์กะฮั่น
รุด ออลิลิกาฮัน
อ๋อนะคะส่วนภูเก็ตนะคะ ที่ภาคใต้ก็จะมี
แคนกระโดมไหม
อ๋อแคนกระโดมเดอะสตาร์อย่างงี้อ๋อ
ไปทุกภาคได้ไหมอ่ะ
จริ งอ๋อนะคะ
ไม่ได้ใช่ไหมต้องเลือกเอาสักหนึ่งทริป
ต้องเลือกหนึ่งทริปนะคะ
เลือกเอาละกันซาวเสียงละกันตั้งแต่วันนี้เลยอยากให้พี่แจ็คไปภาคไหน
ถูก อ่ะเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศนะคะ
เออ ค่ะ
นี่น้องกันรอแล้วนี่
ไปภาคเหนือก็ดีนะ
น้องกันน้องกันนางแบบ
ภาคเหนือก็โอเค อากาศเย็นสบาย
เออเดอะสตาร์เก้าเอ
อ้า
อหล่อเชีย
เท่อะแค่ทำท่าแค่เนี้ยเออ
เออหล่ออ่ะหล่อทำไมอ่ะโอ๊ย
โอ้ยดูด
หล่อ
ิ
เขิน
น่ารักเนา
กลับบ้านดีกว่าเออน้องกัน
ะ
ก็ตอนนี้เขาบอกกำลังโสดตูมตามเออแน่นเจีย
ฮะ น่ารักน่ารักน่ารั
เอ อตูมมาตูมของพี
ไม่ค่อยแต่งห่น้าก็น่ารักนะเดี๋ยวนี้
เออนางก็หล่อนางก็ถ่ายละครอยู่เอ
กล้ามเออ
อนะ
กล้ามเยอะไม่ได้กางเกงจะขาด
จริงตลอด
กางเกงเป็นวินวินแล้ว
มาตูมหุ่นดีไปปะฟินอ่ะ
ฟิตเนสทุกวันถ้าดูในอินสตาแกรมนะจะรู้ว่าตูมตามนี่เหมือนเข้าฟิตเนสตลอดกำลังเฮอฟิตเนสเออ
เออ ค่ะ เออ สะพรึงจริงๆถ้าหล่อแบบนี้นะจะไม่หมักไม่สมัครเดอะสตาร์แล้วนะคะ
ค่ะ
จะไปนั่งเป้าอย่างเดียวเลยนี่ฮัทกันจะมา
เป็นแฟนคลับดีกว่าเออ
เอออ่ะเราไปดูภาพบรรยากาศกันดีกว่านะคะ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็ไปดูสัมภาษณ์กันนะคะตูมตามพี่ฮั่นอ๋อนะคะพี่แต่จริงๆเพิ่มพี่พี่เนียด้วยไปเซตใหญ่เลยจ้า
ค่ะ จริง ไปดูเลย
เอา
นี่เมื่อเช้ามาร้องแต่ตีสี่นะ
มองกล้องมาตรงนี้นะอยู่ตรงนี้ก็ เบ กล้องนี้ต่อนะคะหนึ่งสองสาม ขอกล้องนี้ด้วยค่ะ
เออแมนนวลก็ได้
พอแล้วพอแล้วไม่เอา สุดท้ายสุดท้ายหนึ่งสองสามครับผม มันเลยที ไปเลยค่ะ เจอพี่ฤทธิ์พรุ่งนี้ไง
บิดเฉียงนิดนึงบิดเฉียง
รุ่นเดียวกัน
ขอซองพลาสติกด้วยนะคะพลาสติกเอาออกเลยนะคะ แล้วก็เป็นไปนะคะ เราจะได้ยื่นได้นะคะ ขั้นตอนนะไม่ได้แล้วนะคะจนกว่าจะประกาศผลนะ เราจะรู้สึกว่าเอ้ยวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีน้องกันวันนี้มาสมัครเดอะสตาร์เก้าเหรอคะ
มาสมัครเดอะสตาร์เก้าไม่ใช่
ห้าด้วย
เดอะสตาร์เก้าเก้าต่อไป เออ ก็วันนี้มาเป็นรุ่นพี่ครับ ผมให้กำลังใจรุ่นน้อง
โอ้ยแต่ละรุ่นพี่เหรอคะเนี่ย
ไม่ใช่รุ่นพี่แล้วครับ ผมว่ามันเป็นรุ่นลุงรุ่นรุ่น
โหไม่หรอก
รุ่นพ่อแล้วอะ
เราแค่เดอะสตาร์หก
สามปีแล้วครับเร็วมากจริงๆคือยังยังนึกถึงบรรยากาศที่เรามามานั่งสมัครอยู่เลย
ค่ะ
เมื่อเมื่อปีก่อนๆนะครับ แล้วก็
ตอนนั้นตัวดำๆอยู่เลยเนาะ
นี่ก็ยังดำอยู่ครับผม
แซวเล่น
ครับก็ก็ได้เห็นถึงความมุ่งมั่นของแต่ละคนที่มาต่อต่อคิวรอแต่เช้านะครับผมก็รู้สึกว่านึกถึงบรรยากาศที่เราเคยมานั่งรอแล้วก็รู้สึกว่าความฝันเนี่ยมันมันมันไม่ได้ได้มาด้วยความง่ายดายนะ
ค่ะ
มันมันมีหลาย ๆ อย่างที่เราต้องฝ่าฟันมันไปครับ แล้วก็วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ได้เห็นบรรยากาศที่ คับคั่งมากๆของของเราคนที่มีความฝันนะครับ ผมที่มาประกวดเดอะสตาร์เก้าในปีนี้ครับ
ค่ะปีนี้จะมีความพิเศษแปลกใหม่อะไรบ้างไหมคะ
ความพิเศษก็น่าจะ
เราจะก้าวกันไป
คือ เเราจะก้าวกันไปสู่ดวงดาวนะครับที่ เราดีใจมากที่พอในทุกๆปีเนี่ยจะมีจะมีอีกหนึ่งเดอะสตาร์ที่มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเดอะสตาร์นะครับผมก็อยากให้ทุกคนได้ พิสูจน์ตัวเองครับว่าเรามีดีแค่ไหนเรามีความเป็นตัวของตัวเองขนาดไหน แล้วก็เอาออกมาให้กรรมการให้พี่โจ้พี่มาพี่เพชรดูกันว่า เขา ว่าว่าเราเนี่ยมีมีเสน่ห์มากแค่ไหนครับผมฮะ
ก็เป็นกำลังใจทุกคนด้วยเนาะ
ใช่ครับผมก็ขอเป็นกำลังใจทุกคนที่มีความฝันแล้วกันครับ
ค่ะน้องกันนี่จะไปตามต่างจังหวัดไหมคะ
ก็ต้องรอดูคิวว่าว่าตรงกับคิวอื่นหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าไม่ไม่มีโอกาสเอ่อถ้าเกิดว่าไม่ไม่มีโอกาสไปก็คือส่งกำลังใจไปแล้วกันให้กับให้กับน้องๆทุกคนครับ
ค่ะครอบครัว ไซงอนเป็นไงคะ
ไรงอน
มีลูกมีเต้ากัน
อันนี้นี้หยุดหยุดพักหนึ่งอาทิตย์ครับครับแล้วก็ได้มีโอกาสเอ่อเนี่ยครับก็เลยก็เลยมาเดอะสตาร์ได้นะครับมีลูกมีเต้ากันไปอะไรล่ะ
อยู่กันมายาวนาน
ใช่อยู่กันมายาวนานเหมือนกันครับตอนนี้ก็เล่นไปสามสิบกว่ารอบแล้วนะครับก็วันที่วันที่สิบแปดพฤศจิกายนนี้ครับเท่านั้นนะครับใครที่ยังไม่ดูต้องมาดูครับต้องรีบมาดู
รอบสุดท้ายแล้วเหรอคะ
ใช่ครับผม
ไอ
ต้องเพราะว่าเพราะว่า
เราดูไปแค่สองรอบเอง
จริงเหรอ
จริง
มาดูรอบที่สามได้รอบที่สี่ได้ <laughs> นะครับสำหรับใครที่มาดูต้องมาดูครับเพราะว่าเป็นละครเวทีระดับโลกจริงๆฮะทุกคนตั้งใจมากแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้มาเล่นอีกหรือเปล่านะครับผม
คิดถึงไหมอ่ะ
ผมว่าเขาคิดถึงกันมากๆอ่ะแล้วก็อย่างพี่คิวพี่เบนพี่นิวนะพี่เน็ตพี่แก้มอะไรเงี้ยพี่นก เค พี เอ็น ด้วยก็รู้สึกว่าผูกพันกันแล้วฮะ
เนี่ย
ทั้งไปเรียน acting ด้วยกันทั้งเรียกว่าอยู่ด้วยกันทั้งอาทิตย์นึงอ่ะอยู่กับเขาอ่ะแล้วก็ถ้าวันหนึ่งต้องหายกันไปก็คงจะนี่ขนาดเว้นอาทิตย์เดียวยังคิดถึงกันเลยครับ
อ๋อบางคนก็ต้องจูบกับเขาด้วยอย่างนี้
นั่นไง <laughs> เป็นตัวละครเป็นคริสเป็นคริส
ค่ะ
ครับ
ผู้การค่ะมีคนแอบปักมาถามว่าแบบเห็นในละครเวทีโชว์ซิกแพคอะไรเงี้ยจะมีถ่ายอะไรให้ได้ดูได้ฟินกันบ้างไหมคะ
ก็อีกสักพักแล้วกันครับอีกสักพักแล้วกันครับผม
ค่ะ
รอ
แล้วมันยังอยู่ไหมคะตอนนี้
ก็ยังยังนิดหน่อยครับยังนิดหน่อย <laughs> ต้อง fit firm ตลอดตลอดเวลาครับ
ค่ะนะคะก็ฟิตเนสกันไป
ครับผมใช่ครับ
ค่ะถามถึงหลังจากงานวันเกิดบ้างมีได้เพื่อนๆมาทักทาย say hi เลย
ก็หลังจากงานวันเกิดก็ feedback จากเพื่อนๆเขาบอกว่าดีมากครับเพื่อนๆทุกคนแบบว่า happy มากเพราะว่า Facebook Facebook แฟนๆไปทักเต็มไปหมดเลย <laughs> ก็ดัง
แจ้งเกิดเพื่อนกันเดี๋ยวจะ
ครับก็พยายามส่งเสริมให้เพื่อนๆเรามีชื่อเสียงตามมา <laughs> ก็ดีใจว่าคนแฟนๆที่นอกจากรักกันแล้วก็ยังรักเพื่อนๆของกันแล้วก็เป็นคนที่กันรักด้วยเหมือนกันครับ
ค่ะประมวลดีกว่าค่ะว่าของขวัญชิ้นพิเศษที่ประทับใจ
โอ้ยประทับใจเกือบทุกชิ้นแหละครับที่เป็นแฟนให้มาทั้งบางคนก็มีให้พระมานะครับให้ให้รูปมาเป็นรูปขนาดใหญ่ก็มีครับแล้วก็แล้วก็มีแบบเป็นเสื้อผ้าต่างๆที่ที่รู้สึกว่าขอบคุณมากๆเพราะว่าทำให้กันเนี่ยไม่ต้องไปซื้อเสื้อผ้ามาใส่ในการออกรายการต่างๆ <laughs> ก็ใช้เสื้อผ้าของของที่แฟนๆให้มาเนี่ย adapt ไปครับผม
คอสตูมได้มาแน่นอน
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะผู้กรรมไปถึงไหนแล้วคะตอนนี้
คู่กรรมก็ถ่ายไปเรื่อยครับไปเรื่อยครับแล้วก็แล้วก็เอ่อ บทบรรณัฐไปเล่นครั้งแรกมาแล้วรู้สึกอินมากแล้วก็รู้สึกเอ่อ คือต้องบอกว่าเป็นเป็นละครที่พุ่มกับละเอียดอ่อนมากครับแล้วก็ตั้งใจมากๆผมสังเกตได้จากพี่สันที่เขาเขาประณีตมากแล้วก็แล้วก็พยายามทำให้ออกมาดีที่สุดครับผม
ช่วงนี้เหงาเหงาไหมคะโสด
ก็นิดหน่อยครับนิดหน่อยแต่ว่าเรามีเพื่อนๆเรามี งานที่เราทำที่เรารักอยู่แล้วก็มีคุณพ่อคุณแม่ที่คอยให้กำลังใจเราก็รู้สึกว่ามันก็มันก็ช่วยเราได้เยอะในเรื่องของการทำให้กำลังใจในการทำงานของเราแต่ละวันครับ
ค่ะบางข่าวจะโยงเราฉัดพรอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลารู้สึกไงบ้าง
อ๋อ
เหมือนแบบฉัดไปทำบุญกับมิกก็แบบมีอาการไม่อยู่ฉัดไปทำบุญกับมิกอะไรอย่างงี้
ครับเข้าใจครับ เข้าใจเข้าใจครับก็ก็เป็นธรรมดาเพราะว่าเราก็เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็รู้สึกว่าเอ่อพองานเราเยอะมากขึ้นอะไรเงี้ยมันก็อาจจะทำให้เราแบบไม่ค่อยได้คุยกันมากเท่าเท่าเมื่อก่อนแล้วอะไรเงี้ย
ได้ถามไหมคะว่าไปทำบุญกับมิกไหมอะไรเงี้ย
ไม่ถามครับเขาก็จะบอกอยู่แล้วว่าวันนี้เออเอาบุญมาฝากนะเขาจะส่งข่าวเรื่อยๆครับผม
ค่ะก็เป็นเพื่อนกันเนาะ
เพื่อนกันครับเป็นเพื่อนกัน
ยังโสดร้อยเปอร์เซ็นต์มาก
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ไหนดูหน่อยดิคะร้อยเปอร์เซ็นต์
โสดร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูอะไรล่ะ
ฝากเลยค่ะฝากฝากเดอะสตาร์เก้าด้วยฝากงานตัวเองด้วยค่ะ
ผม ฝากครับเอ่อสำหรับคนที่มีความฝันทุกคนนะครับผมใครที่เอ่อมีความฝันนะครับอย่าเก็บความฝันตัวเองไว้แค่ที่บ้านครับเอาออกมาให้กรรมการได้ดูให้พี่โจพี่มาร์คพี่เพชรได้ดูว่าเรามีดีแค่ไหนนะครับผมแล้วก็เอ่อมั่นใจครับเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่นะครับผมเอาความสามารถของตัวเองออกมาให้ได้มากที่สุดอย่าตื่นเต้นครับแล้วก็มั่นใจว่าเราจะได้พบกันกับครอบครัวเดอะสตาร์ครับผม
มีลูกมีเต้ากัน
มีลูกมีเต้ากันไปเรื่อยๆ ขอบคุณครับ
ค่ะน้องตุ้มตามไงคะวันนี้มาเปิดรับสมัครเดอะสตาร์เก้า
สวัสดีครับ ถูกต้องครับ
จ้า
ตอนนี้ก็เป็นวัน
สลืมเนาะ
<laughs> โอเคนะฮะโอเค เพราะว่าแบบเอ่อ